ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ระหว่างทางเราก็มองหาร้านกาแฟ เพื่อหยุดพักให้หายเหนื่อย จากการขับรถมาเป็นเวลานานๆ มองไปข้างหน้า เราเจอแล้วร้านกาแฟข้างทาง เดี๋ยวเราแวะเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพามาดื่มกาแฟที่ร้าน Coffee Bar นี่อยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย เดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟข้างในกันเลยค่ะ เราก็ได้พูดคุยกับเจ้าของร้าน อัธยาศัยดีเป็นกันเอง เจ้าของร้านสองสามีภรรยาเล่าว่าหลังจากที่พวกเขาเกษียณ ได้มาปรับปรุงพื้นที่ที่เป็นมรดกแห่งนี้ เพื่อทำธุรกิจร้านกาแฟ พร้อมกับได้นำของเก่าที่พวกเขารัก และก็สะสมไว้นานก่อนเกษียณ สะสมของพวกนี้มาหลายสิบปี นำมาตกแต่งร้านให้ดูเป็นสไตล์วินเทจ ของเก่าบางชิ้นมีอายุ ห้าสิบ ปีถึงร้อยปีก็มี เดินดูของเก่าแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุข ทำให้หวนคิดถึงความหลังเมื่อครั้งในอดีต ที่เคยได้ใช้และก็ได้เห็นของเก่า สมัยรุ่นพ่อแม่ที่เคยใช้มามาชิมกาแฟกันค่ะ กาแฟเข้ม รสชาติดีค่ะ การที่เราขับรถมาไกลๆแล้วเกิดอาการเมื่อยล้า แล้วเราได้มาพักผ่อนแบบนี้ ทำให้ชีวิตการเดินทางมันสดชื่น เพลิดเพลิน และผ่อนคลายจากความเมื่อยล้า ระหว่างการเดินทาง ถ้าหากคลิปนี้เป็นที่ถูกใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ